หนูมานี่ น้องน้องเชียร์ เดี๋ยวน้องเชียร์เป็นโคโยตี้แต่พี่จะหาสาวให้ ใครในวงหน้าตาดีออกมาเข้าแถวให้หมด ใครหน้าตาดีออกมาเข้าแถวให้หมด วันนี้มีแฟนมีแฟนมาไหมลูก ไม่มีแฟนนะโอเคเต็มคาราเบลได้ลูก
แถวหน้าไม่ได้แบบนี้นะคะ
อะไรนะคะ
เสียตังค์ไม่ได้แบบนี้นะคะ
มึงคุยกับใครคะเนี่ย
เฮ้ยเก่งไว้กล้าพูดว่ะ
ถือว่ากล้าใช้ได้เลยอ่ะ
เออ
ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวหนู เชียร์เดินดูเลยตั้งแต่หัวแถวจนถึงท้ายแถวเชียร์อยากให้ใครเป็นเสาเชียร์เดินดูและจูงมือออกมาพอเต้นเสร็จปุ๊บคุณจะได้รับรางวัลคือการจูบปากกับผู้ชายที่คุณเต้นด้วย
พี่บอลฮะ
ครับผม
ขอถามหน่อยครับคุณพี่
ว่า
ลูกชายของน็อตกองสลากพลัสนะฮะ ทำไมครับแล้วทำไม เขา
เขามาดูแลงานมาฝึกงาน
มาตีกลอง
คุณพ่อส่งมาฝึกงาน
เหรอ
ใช่
สุดยอดเลยนะเขาเองก็ไม่ถือตัวดีนะครับผม
สมถะ ใบตองนี่ พระคีริ้วห่อทอง
ใบตอง เออฮะ ฮะ
พระคีริ้วห่อทอง
ไม่ใช่ฮะ
อะไร
เหมือนกับใบตองห่อขี้ครับผม
เนี่ยเขาตบมือให้คุณเขาตบมือให้คุณเข้าแถวเร็ว
ครับพี่
เดี๋ยวหนูเดินดูนะลูกนะ อันนี้ชื่อน้องแบงค์ น้องแบงค์ อันนี้แบงค์บางบอน อันนี้วินโวแวร์ นะฮะ มึงยืนเพื่ออะไรเนี่ย
อยากมีส่วนร่วมครับผม
ไม่ต้องเสีย พี่บอลมือเบส พี่ บอกเลยนะ ได้ยินที่พี่พูดไหม เมื่อกี้พี่พูดว่ายังไงฮะ
มึงอ่ะบอกกู
เดี๋ยวอะไรนะ ตั้งสติตั้งสติก่อน เมื่อกี้พี่พูดว่ายังไงใครหน้าตาดีเป็นยังไงพี่พูดว่าไง
มึงอ่ะเป็นคนบอก
มึงพูดใครมึงอะ มาบัญชาไหมเนี่ย ฮะ ถ้าเรียกมึงกูไม่ต้องเรียกกูพี่นะเหยิน
มึงพูดง่ายบอล
เอาไอ้เพื่อนที่หายเลย ผมพูดว่า
มึงบอกว่าใครหน้าตาดี
ใครบอกใครหน้าตาดีเขาออกมาเข้าแถวแล้วคุณออกมาเพื่อ
เผื่อ
มาเออไหนอะ
พังหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม้พังหมดแล้วมั้ง
อะ ยังไง
ลองโอ้ยเลยนะ โอ้มึงก็ไปแกล้งมันนะมึงนี่ มึงเป็น หัวหน้าวงที่ชั่วชั่วมากเลย
ขนาดขนาดลูกมือกูยังหนังยางไร้ขาเลย
ไอ้เหี้ย ลองโอ้ย
ยังไง ออกมายืนเพื่ออะไร
เผื่อเขาจะเลือกกูนี่ไง
วันนี้พาแฟนมาเปล่า เอามาครับเสียงอ่อนนะ มีแผลอะไรหรือเปล่าเราอะ ไม่มีนะโอเค น้องอาร์มน้องเบิร์ต ศุภโชค ชอบคนไหนเดินดูเลย
น้องเชียร์น้องเชียร์
ดูใกล้ๆลูก มองหน้าลูกมองหน้าลูก มองหน้า อีกนานไหมเฮ้ย ชอบคนไหนดึงมือมา
ลีลาเด็ดเหลือเกิน
จูงมือมา น้องเชียร์ เลือกน้องอมไอ้น้องอาร์ม อันนี้ชื่อน้องอาร์ม เดี๋ยวหนูเต้นโคโยตี้อะไรนะ
อาร์มเชียร์
ยังไงนะยังไงนะ
อาร์มเชียร์อาร์มเชียร์
อ่าอาร์มเชียร์อาร์มเชียร์อาร์มเชียร์เชียร์อาร์มเชียร์ นี่เถอะนะลูกสาวเก็บทรงสิลูก อย่าทำให้แม่อับอายแขกขี้หน้าเข้าใจไหมคะ เอออย่าให้ให้เสียชื่อกระเทยเสรีไทยสิคะลูก เราพวกเรากระเทยบึงกลุ่มลูก ยืน เป็นเออเป็นเสา จะรูปร้ายจะทำอะไรเชิญเลยครับผม รีบเล่นเร็วๆหน้ามันมาหมดแล้วเนี่ย อันนี้พูดหรือตดใส่พี่เนี่ย ไม่โดนลูกเต้นเลยลูกแม่รับประกันลูก ดนตรีมา
ดนตรีมา
โอเค stop หมดรอบ ต่อไป คุณ จะเป็นฝ่ายรุกหรือเป็นฝ่ายรับจูบปากครับเป็นฝ่ายรุกหรือเป็นฝ่ายรับ
หนูเป็นรับ original
คืออะไรคุณถามว่ารุกหรือรับก็ตอบ เอารุกหรือรับ
รับ
หนูยืนรอนะคะ น้องอาร์มครับจูบหน้าผากหอมแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วจุ๊บปาก โอเคนะครับผม
โชคดีมากๆเลย
ปากเขาใช่ไหม
อะไรนะ
รองพื้นหนูจะไม่ติดปากเขา
เดี๋ยวเอาปูนโบ่งใหม่กันได้อีบ้า นี่ถ้าลบหน้าออกมานี่น้ำหนักลดหวบเลยนะมึง ยืนดีๆ เดี๋ยวเธอนะลูกสาวเนี่ย ไหนไม่อายสิคะลูก
หน้าสไปแต่ว่าคอโค้กไงคอดำปีเนี่ย
แน่ ไม่ใช่คุณน็อต ไม่ใช่คุณก๊อฟ โอเค ขอเพลงแบบโรแมนติกโรแมนติกหวานๆครับผม เป็นคู่รักที่หวานแหวว
เพื่อของเพื่อนกูจะสู้
น้องชกขวา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกูล่ะ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจเดินอยู่ทุกวันเป็นเมือง ข้ามา โอ้โห ไอเด็กเหี้ย เพลงหวานๆมึงเล่นบางระจัน บ้าจังเลยผู้หญิงบอกมาอย่างนี้ เออ แม่ง ไม่ใช่บุญเลิศนะเว้ย อะไรนะ
หนูแค่สามเอง
สามอะไร
สามโลร้อย
อ้าวมีมุกมีมุก
เขาแอบมีมุกตลอดเลยนะเนี่ย
สามโลร้อย หลบนะหนีละมึง เอางี้ไม่ต้องเล่น เชิญครับท่าน
ท่านโอ้ยโอ้ย ท่านโอ้ยมาแล้ว
เจ้าชายเจ้าชายสมุนไพร เรื่องสมุนไพรไว้ใจโอม โอเค
เรื่องหมอนวดไว้ใจผมครับ หยอกหยอกหยอก
อุ้ย
อำตัวเองฮะ
คนบ้าอะไรอำตัวเองก็ได้ เดี๋ยวเป่าเพลงหวานๆให้กับเพื่อน นะครับโอเคนะครับ อมอะไรในปากมึงไม่ขายทิ้งมึงอมอะไรในปากเนี่ยฮะอมอะไร
ผมกระดูก
ฮะ
ผมกระดูก
กระดูกอะไร
ดูกพ่อมึงอะ
สบายใจโดนด่าแล้ววันนี้ เป่ามาหวานๆเตรียมตัวครับหันหน้าเข้าหากันครับผม นายศุภโชคโทรมาผัดหนึ่งบ้า นั่นแหละไอสัตว์ตะเบะฟันแรกเถีย
ฟันยืดเป็นการสาดเลย เวลาฝนตกไม่ต้องกลัว
เอาเรื่องอะไรตั๊กโอ้ย
โทษทีพี่
ฟันกูของเล่นมึงเหรอ เดี๋ยวย่ำหน้าแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยฟันแหลมเป็นเหล็กคุช้าไปเนี่ย
เอาดีๆ อ้าวอมแล้วดู เข้ามุมไปเลยเข้ามุมไปเลย เอาดีๆหวานๆเชิญครับ และท่านกำลังชมอวตาร ห้า พิสดาร เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นี่มือเทนไฟเทนกันไอ้เวร ปรบมือให้กับน้องเชียร์อิสระขอบคุณมากครับผม
น่ารักมากๆ
น่ารักมาก มึงทำเพื่อ อะไรนะคะ
ชนะ
ชนะเลิศบ้านอยู่แถวไหนลูก
อยู่เสรีไทย
อยู่เสรีไทย
บึงกุ่ม
ใช่ไหม
ใช่
เออลูกหลานเสรีวงศ์มณฑา มากับใครลูก
ทำงานอยู่ที่นี่
ทำงานทำงานอะไรคะ
อยู่ event marketing
อยู่สวนสยามเหรอตายแล้วทำเกี่ยวกับอะไรลูก
ก็เกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆของสวนสยาม
อ๋อเหรอแล้วนี่เขาจัดงานเกี่ยวกับอะไร
อันนี้จะเป็นของคนละส่วนและหนูจะอยู่ในส่วนของสวนสนุกเครื่องเล่น
อยู่ข้างในใช่ไหมดีแล้วมึงอย่าออกมาข้างนอกอย่าให้คนเขาเห็น
ใช่
ดีแล้วแหละที่อยู่ข้างในเนี่ย เออ
เอ่อแล้วคุณน็อตนะฮะอ่าคือเขาไม่ขึ้นมาแจกเงินแล้วเหรอครับผม
อะไรนะ
คุณน็อตนะฮะเขาไม่ขึ้นมาแจกเงินแล้วเหรอครับ
อ๋อ วันนี้คุณน็อตมีงบแค่พันเดียว
อ๋อ รวยจริงปะวะ
เอามาห้าร้อยปากดีได้ครับ
ไม่ใช่ปัญหาโถ
เอามา
แป๊บนึงเนาะ เขาเก่ง ชอบคนแบบนี้นะ
อืม
คือแบบช่างพูดช่างเจรจากล้าแสดงออกเอาจริงๆผมชอบนะ ไปมาหลายจังหวัดนะหายากนะเก่งๆแบบนี้กล้าเล่นกล้าพูด ส่งเสริม ดัง เดี๋ยวขอเบอร์โทรน้องนะแป๊บนึงน้องแป๊บนึง น้องจ๋าถ้าขอยืมเงินหน่อยพี่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เป็นเรื่องครับ มีเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
ครับ
ครับ
ท่านซิปไม่รูดไอ้สัส คุณน็อต อ๋อโอเค ขอบคุณท่านมากนะครับผม มีไหมท่าน
จังไรฮะ
โอ้คุณน็อตมีมุก โอ้โห ผมก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยกางเกงในเก่าเก่า โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
เยี่ยมชั่วโมง